เดอมอร์อันดับหนึ่งของโลกเองจงใช้คาถาซะ
ทำอะไรได้อะมันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันแบบอะ
แสดงความบริสุทธิ์ใจไง
อ๋อแต่พอดี
วิ เอาไปดับชนะมา เอาละไอ้บอดเวอร์เดมอร์อันดับหนึ่งของโลกเองจงใช้คาถาซะ
ทำอะไรได้อะมันทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันแบบอะ
โดนใครวะน่ะ อาวุธ
ใครอยู่ชิวใครอยู่
ให้เขาเล่นบ้างดี ให้เขาเล่นบ้างเขายังไม่ได้เล่นเลย ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว
เว้ยเขาไม่ได้กะยิงเองเว้ยคือเขายิงลูกเขียวมาฆ่าใจร้าว
เฮ้ย
ตายตรงไหน
ยังมีคนตายด้วย
แล้วโดนคือไอ้ใจร้าวต้องเข้าใจเว้ยเขาไม่ได้กะยิงเองเว้ยคือเขายิงลูกเขียวมาฆ่าใจร้าว
ยิงจากกระโปรงไปเหรอ
ใช่ วันบอกฆ่าได้เลย
ใช้คาถาซะ
ตอนนั้นผมยู่ชิวแล้วผมก็เดินมาคอมมูอ่ะผมสวนกับเดมอนเคอ่ะ
นั่นแหละไอเคหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมแน่นอน1,000,000%ผมเข้าไปคอมมู
เพราะเมื่อกี้ใจร้าวร้องครวญครางแบบขอโอกาสให้เล่นมั่งอ่ะไม่น่าจะเป็นเค
ไม่รู้มั่ว
ไอ้ไม้ตายโดยผมเนี่ยมันจะพูดว่าไอสัตว์คำแรกเลย
คือสงสัยผมด้วยดับเบิลเคผมแล้วก็แรมตันเพราะว่า คือใจร้าวอ่ะตายขนาดอยู่ข้างๆผม
ทำไมทุกคนมั่นใจว่าอันนี้คือการยิงอะครับมันมีคนยิงเห็นเลยใช่ไหม
บอกว่าให้สงสัยผมด้วยไง มีอยู่2กรณีนะคือผมฆ่าเองกับ
มีข้อมูลอะไรที่บอกได้พี่
โอ้ยเฮียเคเป็นเมเนติก แล้วมันก็คงเพราะว่ามาฆ่ากูเนี่ยนะ กูถามจริง
เอาดับเคดับแล้ว แฮร์รี่อันดับหนึ่งของโลกไงโบกนิดสะบัดหน่อย
รีบจบให้ผมดูนี่นะรีบจบเลย
โบกนิดสะบัดหน่อย พร้อมไหมพร้อมใช่ไหม ถ้าในเมื่อทุกคนพร้อมเอาดับเคดับแล้ว ว้าวเจ้าคนเป็น อันนี้คือฆ่าแบบธรรมดาใช่ไหม
เป็นการฆ่าแบบ basic เลยเนี่ย
ฆ่าธรรมดาครับน่าจะไม่
ฆ่าแบบป่าธรรมดาเลย
โอกาสที่จะโดนน้ำเขียวได้เพราะว่าศพมันอยู่ตำแหน่งที่มันยิงตรงมาจากทาง ไฟได้
ข้อมูลที่ชัดเจนพี่จอร์นโนว่ามา
ไม่มีข้อมูลรอบนี้แค่บอกว่าบอทไม่ใช่ผมพูดว่าบอทแค่นั้นเอง
เวฟแรกเลยนะมีพี่ไวมีพี่จอมีผมมาฆ่ากันไม่ได้ไอ้3ตัวเนี้ยยิงไม่ได้แน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีเบลติกอยู่ในนั้นนะ เบลติกยังไม่ได้ออกโรงเลยนะอันเนี้ย
ใช่ขอยิงไม่ได้แน่นอน
แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเบลติกฆ่าธรรมดาเพราะเขาน่าจะโดนจับได้จากเวทที่แล้วอะไรเงี้ยเป็นไปได้มะล่ะ
ดูรู้ว่าเบนติกฆ่าหรือว่าจะมอฆ่าด้วย
เก่งก็ใช้สมองใช้สมองไง
ก็เขาบอกว่าเขาไม่มีใครโดนสิงกันเลยโหล
เอาจะโดนสิงได้ยังไงแล้ว ยังไม่มีใครโดนสิงเลยเพิ่มทีละตุ่มเพิ่มทีละตุ่ม เอาดับจะลอง เลื่อมใสเลื่อมใสทุกคนพิมพ์คำว่าเลื่อมใสเลื่อมใสนะครับผมไม่ละไม่ยิงแล้วกันนะพอละขี้เกียจยิงละเพราะว่าเก่งเกินละ เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมโดนควบคุมแล้วก็มาฆ่าที่ใกล้ๆพี่บอดเลย
เคนี่คือเสียงที่มึงตื่นเต้นที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่แบบ
โดนควบคุม
เล่นใหญ่เกียดเล่นใหญ่
ขอข้อมูลแบบแน่นนะถ้าไม่งั้นโหวตนะ
โดนคุมมาตั้งแต่ตรง lower engine เสร็จปุ๊บตรงนั้นน่ะมีคนเดินขึ้นไปข้างบนก็คือแลมตันเดินขึ้นไปเป็นจังหวะที่ใกล้กูที่สุดแล้ว และแลมตันอ่ะวิ่งไปแล้วก็วิ่งเข้าไปซ้อนตัวกับพี่บอด แล้วจังหวะนั้นเนี่ยตัวกูเองอ่ะก็เดินเข้าไปแล้วก็ปาดคนที่อยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็โดนแลมตันส่วนพี่บอดก็ยืนอยู่ตรงนั้น
ขอท่าทางของดับเบิลเคหน่อยเป็นไง
คือกูปาดต่อหน้าพี่บอดเลยอ่ะ
ไม่ผมกดปุ่มอยู่แต่ที่ผมว่าเคเคต้องมีคำตอบเพราะว่าเคเคเดินเข้ามา report ศพแต่ว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์ฆ่าอ่ะพี่ขวดอ่ะเดินออกจากผมไปพี่ขวดไม่น่าจะฆ่าได้
แต่พี่ขวดก็คือคนที่รู้ใช่ไหมว่าพี่มีพุ่มนั้นอยู่ใช่ไหมถูกไหมครับพี่
คือจังหวะนั้นอ่ะตัวผมมาฆ่าเสร็จปุ๊บตัวผมก็เดินออกจากศพไปแล้วผมก็เลยเดินวนกลับมาเพื่อ report
ที่ผมถามว่าเคเคต้องมีคำตอบเพราะว่าเวลาผมกดปุ่มอ่ะมันจะมีช่องเล็กๆอ่ะเห็นสีว่าใครมาใกล้ผมบ้างผมดูตรงนั้นแหละ
ก็ผมพูดให้กันมีจอนมี TMP มี G มีผมนะรอบนี้นะถ้าไอเคไม่เหลี่ยมนะ
เฮ้ย TMP อยู่ไหนเพราะว่ารู้ได้ไง
ก็หมายถึงว่ามันไม่มีคนพูดไง
อ๋อ
มันร้อนตัวอย่าให้กูได้ลูกสนิช
แต่ไม่ต้องสืบ
หาได้มึงโดนแน่
ๆได้มาแข่งกันหาดิครับเป็นทำเป็นเรื่องเวทที่ผายมา เฮ้ยไอ้หนุ่ม <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำอะไร หาดิหาดิ หาดิฮัลโหลหาดิ หาดิ หาของดิ เฮ้ย พร้อมกันทุกคนช่วยกันดู เอา สวยเลยดิอย่างนี้
มีคนมีลูกคนนิดนะ อ้าว
ว้าย MVP คือใครวะเฮ้ย บอลมอนอันดับหนึ่งของโลกครับ บอลมอนอันดับหนึ่งของโลกครับน้องๆเจ้าเจ้า เอามาดาวกันนับล่ะเย้
ตอนแรกคิดว่าแต่มันเค เป็นมอนมอแล้วเนี่ย
ไม่พ่อบ้านไม่ได้โดนคุมมาฆ่าหรอ
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน